เอา
ฮะ ทำอะไร
เอา
อย่าพึ่ง บอกว่าใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
มาค่ะ
มีแต่ตัวใหญ่ใต้สาหร่ายไหมป้า
หืม
มีแต่ตัวใหญ่ใต้สาหร่าย โอ้ย มันแล่นออกไปผม
พูดดังๆ พูดดังๆ
โอ้ย
มาทำอะไรวันนี้
มาสอนกุ้ง โอ้ พี่ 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 ในสาหร่าย
สาวไทย
โอ้ย
สาวไทยในสวีเดนทำมาหากิน ไม่เข้าป่าก็เข้าอะไรวะ
สอนกุ้งนี่แหละ
เข้าป่าก็หากุ้งหาปูหาปลา ใกล้แล้วค่ะ ใกล้หน้าหนาวแล้ว เตรียมตัวค่ะ เตรียมหาของกิน
โอ้ย พวกเราไม่จะตัวยังไง
โอ้ยนะ โอ้ย มันหลอกกันแท้
ก่อนที่ไหนเว้ย มันกระเด็นออก
เอาโดดไล่ว่ายน้ำให้ดูหน่อยดิ
โอ้ย บ่ไหวได้น้ำอะหนาว
นี่ค่ะ ดูเมืองนอกนะคะ ทะเลเมืองนอกค่ะ โอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยวันนี้นางเจี๊ยบมาทะเลค่ะ โอ้ย ดูเรือใบ โอ้ พูดนะ
ไปเลือกกันนะ
โอ้ย แต่สวยนะ ทะเลสวีเดนนี่ก็สวยอยู่เหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่คนถ่ายนะคะ คนถ่ายนี่ดูก็ได้ค่ะ โอ้ย ขี้ลาย
คนถ่ายก็สวยค่ะ
ดู ดูสิดู ดู
มาเบิ่งกุ้ง มาเบิ่งกุ้ง
มาเบิ่งกุ้ง เบิ่งกุ้ง เบิ่งกุ้ง กุ้ง เขาเรียกว่าอะไร เบิ่งกุ้ง โอ๊ย ตกน้ำซะมึง
โอ้ย ตาย ตาย ตาย
โอ้ย
โอ้ย ไก่ย่าง
คือลำบากแท้ เขาหาให้กินก็ยังลำบากอีก
เอาโยนลงก่อนให้กุ้งมันซ้อน ดูดิ ตัวใสนะ มันอยู่ในขี้กระเทอะ
ขี้กระเทอะแปลว่าอะไรวะ
นี่ล่ะนี่
ขยะก็ว่าไป
เห็นไหม
ตายเยอะแยะเลย ตายมีแต่สาหร่าย
เดี๋ยวดูก่อน หนูไปตักใต้สาหร่ายเนาะ
ไหน
เนี่ยมันได้ฮอดก้อนหินผุน เห็นบ่นี่ เก่งบ่ ตักกุ้งได้ก้อนหินนะ เออ
คือมันหนักแน่นดีเว้ย
เออ เอาทิ้งมันมั่งเหรอกุ้งน่ะ มองไม่เห็น ป๊าด มันได้แต่ก้อนหินพุ้นน่ะ
เออ แล้วแกเอามาใหม่ มันไม่ใช่กุ้งเว้ย เห็นมันหนักๆ นึกว่ากุ้งใช่ไหม ดู มันบอกว่ากุ้ง เห็นไหม ใครเห็นกุ้งบ้าง ใครเห็นตัวกุ้งบ้าง
มีแต่ก้อนหินเลย เก็บทีละตัวแล้วทีนี้ เราจะสาดลงน้ำไปช้อนใหม่ ไปเอาตรงนู้น
นี่ มื้อเดียวเองนะเนี่ยตัก
โอ้ย
เต้นดุงดิงดุงดิง ใครอยากกินกุ้งก้อยสด กุ้งเต้น กุ้งโกโยตี้ไงเขาเรียก
กุ้งโกโยตี้
มาหาตี้ตี้หน่อยดิ
เดี๋ยวจะเต้นให้ดู
ดูหน่อยดิ
ฮะ
ดูไอ้เล็กเต้น
กุ้งโตโตโตโกโยตี้เนาะ โอ้ย
ดูคน
อุ๊ย แต่ตัวใหญ่ๆ ทำลาบเนาะ แล้วก็ไปทอดนะป้านะ อุ้ย มันคงจะอร่อยมากเลยอะ
เออ ไอ้น้อย ไอ้เล็กได้เยอะแยะเลยเนี่ย
ได้เยอะยังได้แต่ก้อนหินนี่นะ เออ
แต่แล้ว แต่แล้ว
แต่มีแต่ตัวใหญ่ๆ สะออนกุ้งตัวใหญ่ เดี๋ยวจะไปใหม่ยังไม่กล้าลงน้ำมันหนาวอยู่ ข้างล่าง
คนรอกินก็รอ
มันหดมันหด
คนซ้อนโอ้ยตัว
มีแต่
เฮ้ยอันนี้ตัวแม่กุ้งนะเนี่ย
ใหญ่ พ่อแม่กุ้งเลย
เนอะอีตัวใหญ่ก็คือพ่อมัน อีตัวลูกย่อมมาก็คือแม่มัน อีลูกน้อยก็คือลูกๆมันไง เออมันก็ดีเหมือนกันเนาะ
เนี่ยเวลาเอาไปล้างเราเก็บอย่างเงี้ยเวลาไปล้างมันง่ายไง เออ
ก็มีโซดาก็ราดโซดาลงไป
ราดโซดาลงไปแล้วก็เออ
อุ้ยนั่นแกดิ้น
ไปอีหยังอะ
ตรงเลงตรงเลงเลย
อีหยังอะ
กุ้งในน้ำ
เอาบ่ได้ป้าเอาบ่ได้
ทำไมมันเอาไม่ได้อะ
ฮะ
ก้อนหินไง
ก้อนหิน
เพราะฉันเอาไม่เป็นหรอก
นู่นแหละหนูจะไปเอาในสาหร่ายนู่นแหละ
พี่น่ะทำอะไรไม่เป็นหรอก คนน่ะผู้ดี ผู้ดีตีนแดงไม่เคยทำงาน ไม่เคยทำมาหากิน ไม่เคยทำมาอะไรค่ะ นั่งขอเขากิน
เออจัดไป
ไม่ว่าจะซ้อนกุ้งซ้อนปอหอยปลาหาให้เรากินหน่อยแน่
เอ้ยบ่แม่สอนเองอยู่เด้
ซ้อนเองก็คือเขาช่วยหรอกเด้อหาเห็ดก็วิ่งตามตูดเขาต่อยต่อยเหนื่อยกูก็นอนรอ
เบิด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 
บ่มีใครอยากตามให้ตามตูดหรอกเขาว่าเขาเหนื่อยเหนื่อย
โอ้ยใครอยากให้ไปนอก
เออ ไปลำบากเขาแถมมานั่งช่วยอีกอะ
ไม่พอให้คนอื่นเขาช่วยอีก
เออว่ะจริงๆอะจริงฉันก็แปลกคนว่ะเฮ้ยเป็นคนอะไร
เข่าเลยเด้
โอ้ยเท่าอะไรเท่า
โอ้ยขนาดอยู่ในก้อน